ผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นะคะได้นำส่วนราชการร่วมทำบุญตักบาตรตามโครงการผู้ว่าพาทำบุญวันธรรมสวนะส่งเสริมให้ประชาชนนำหลักธรรมะมาใช้ในชีวิตประจำวันมากขึ้นค่ะ นายธนาคมจงจิระผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นำคณะข้าราชการในจังหวัดนครสวรรค์พ่อค้าประชาชนนักเรียนในพื้นที่อำเภอเมืองนครสวรรค์ร่วมทำบุญตักบาตรตามโครงการผู้ว่าพาทำบุญวันธรรมสวนะที่วัดหัวดงเหนืออำเภอเก้าเลี้ยวจังหวัดนครสวรรค์เพื่อเป็นการสืบสานและทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาพร้อมรำลึกถึงองค์สัมมาสัมพุทธเจ้ายึดมั่นในพระพุทธศาสนานำหลักศีลห้ามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังเป็นการสนับสนุนการดำเนินงานโครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนาหมู่บ้านรักษาศีลห้าเพื่อส่งเสริมความปรองดองสมานฉันท์ลดปัญหาความขัดแย้งสร้างความมั่นคงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินอันเป็นประโยชน์ของประชาชนรวมทั้งเพื่อให้ประชาชนได้นำหลักธรรมทางพระพุทธศาสนามาใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันอย่างมีความสุข พร้อมกันนี้ได้มีการให้ผู้ที่ร่วมโครงการสวมใส่ผ้าไทยนะคะเพื่อเป็นการอนุรักษ์ประเพณีที่ดีงามให้คงอยู่สืบไปค่ะ
อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะมิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจ